ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องก็สบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สู่คน พอกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> บรรยากาศยาม อ่า บ่ายตอนนี้ก็สิประมาณอยู่ สองสามโมงเลยสองโมงพี่น้อง บ่ายสองโมงเนาะ ตอนนี้กำลังลงมือ สิเฮ็ดเฮ็ดหยังนี่น้องแพร
ขนมจีน
โอ้เฮ็ดน้ำกระปุ้น น้องแพรอยากว่าน้องแพรอยากว่าแบบแบบไทยๆเลยพี่น้องเอ้ยขนมจีนเพิ่นว่า ขนมจีนใส่ปลาหมึกย่างเพิ่นว่า
ใส่ซุปเปอร์ตีนใส่ซุปเปอร์ตีน
ใส่ซุปเปอร์ไก่ เนาะวันนี้ แซ่บๆนำกันอีกพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีปะลู
ไปเร็ว สวัสดีปะลูก ไปเร็ว สบายดีพี่น้อง
หลังจากมาแต่ตลาดกับเฒ่าแม่
สบายดีพี่น้อง
พากันมาลงมือเห็ดเลยญาติพี่น้องเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย พอน้องเดือน เพิ่นบ่ได้มานะอุ้ย
บ่นอนอยู่นาบ่
โอ้ยเผานา พอน้องเดือนเผานาบ่ได้มามีแต่แม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย น้องน้องน้องเดือนก็อยู่บ้านนำ น้าสาวเพิ่นพู้นแหละ ก็กำลัง เอาเนื้อปลาไปเฮ็ดพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
แม่น้องแพร
เออ
แม่น้องแพรเป็นผู้อันนี้แม่น้องแพรเป็นผู้ ใบเนื้อปลาออกพี่น้องเอ้ย ยิ้มบ่ได้เฮ็ดแต่แขวว่อง
แต่ที่เตียวหางพี่น้อง
<laughs> ยิ้มบ่ได้เฮ็ดแต่แขวว่อง น้าไผ่ก็เป็นผู้ช่วยอันน่ะ
อย่าให้พี่น้องพวกน้องสิ
ป้าบอกตัวพี่น้องเอ้ย
เป็นผู้ช่วย ถั่วเฮ็ดเหยื่อกระปุ้นนั่นแหละ เฮ็ดเหยื่อมันเนาะนี่ อันนี้ก็สิเป็นกะหล่ำปี และตัวนี้ก็สิเป็นหอมเสริมสะระแหน่
ว่าใช่แม่น้องแพ้แม่น้องแพ้แขวว่อง
เนื้อปลาก็ขาวๆ
ว่าใช่น้องแม่น้องแพ้แม่น้องแพ้แขวว่องแม่น้องแพ้บ่ยิ้มว่าน้องแม่น้องแพ้หน้าบูดว่ะ <laughs> บ่ตานี่
ว่าเพราะว่าเพิ่นมักเจ็บแขวนะพี่น้องก็เลยว่าว่าเพิ่นแขวออก
บ่ตานี่เริ่ม
แขวแมงเลยแต่กันแต่ยังน้อยกินขนมบ่ได้บ่ได้แปรงฟันเลย
โดยอยาก
นี่เหยื่อมันเขาก็สิซอยเป็นอันแลบๆแบบนี้แหละ อื
ไอ้บ่ลูกบ่
ซอยอันน้อยๆเวลากินมันจังบ่อันนั้นเนาะ
แซ่บบ่ลูกบ่ แซ่บบ่
ว่าสิช่อยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยพะยันยายเพิ่นกินบ่ได้เพิ่นสิหาย
หมักไผหมักมัน
อย่าอย่าอย่าเปื้อนเปื้อนเปื้อน
บางคนก็หมักแบบใหญ่ๆหย่ำแล้วกรอบกรอบกรอบบางคนก็หมักแบบน้อยๆแบบนี้
ทิมทิม
อันนี้ก็เป็นสลัด
ทิมอันนะฮะ
ผักถั่วกับผักสลัดพี่น้อง
สลัดหมักถั่ว แล้วก็อันนี้
กะหล่ำ
กะหล่ำปี หอมเสริมสาระแหน่ บางคนเพิ่นก็ เพิ่นก็มักเพิ่นก็ใส่ถั่วงอกนำแต่ว่าอันนี้บ่ได้ใส่พี่น้อง มาทางนี้อุ้ยเพิ่นก็กำลังต้ม ตัวนี้ต้มน้ำน้ำปลาบ่อุ้ย
แม่น
ต้มน้ำปลาใส่น้ำปลาแดกปลาร้าเฮาแหละเนาะ
แม่น
แต่ว่าคันว่าว่าสิเฮ็ดน้ำมันก็สิเฮ็ดหม้อใหญ่กว่านี้แม่นบ่เอ้ย
แม่น
อืม เบิ่งนำกันพี่น้องมื้อนี้ฝีมือผสมประสาน เอาหยังใส่แน่ล่ะ
ปลาแดกมีหัวปลาแน่
โอ้หัวปลาใส่น้ำ
แม่น
บาพี่น้องบานี่แซ่บคักเลย เอาเบิ่ง ใส่ปลาลงไปพี่น้อง
ใส่ป้าก็เป็นตาสิแซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม
คุณเอ้เละเลยใส่ปลาไหล
อืม
นักบ่เฮ้ย
ใส่ปลาลงไป อืม คน ตีนไก่ก็ใส่ลงไป ซุปเปอร์ไก่ ใส่อันนี้ลงไปพี่น้อง หนาข้าวปุ้นลงไป อืม นี่ โอ้ยพี่น้อง อืม หนาข้าวปุ้นไปข้าวขัวน้ำ ใส่ยังแน่นี่ใส่กะทิเนาะ อืม ใส่ลงไปแล้วรอให้มันผด เท่านั้นละพี่น้องไอ้บาทนี่
ใช่
ถือว่าจะกินได้
นี่ก็ไม่อยากเอาทุกคน
นี่ที่เหลือก็รอให้มันพดก่อนพี่น้องเอ้ย อืม แม่น้องแพรจัดการเลย อุปกรณ์ก็ถือว่าครบสุดเลยเนาะ พวกเหยื่อพวกหยังมันถือว่าเรียบร้อย
แม่น
นี่ อือหื น้องเต่าเช็ดยังกันน่ะนึ่งข้าว โอ้ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง
สิไปสิมาเห็นรถพุด
นี่ อืม
ลิ้นปุดต้องเปะฮอดพื้นไม่ได้มันกิน
หอมๆเลย นี่เลยเนาะทุกคน ตอนนี้กำลังผดเต็มหม้ออายะอืออายา
เอาดีก็ไปเลย
อร่อยจังเลย สุดยอดสุดยอด นี่พี่น้อง อืมทุกคน เบิ่งนำกัน สีแดงแจ่มเลยอืม โอ้ย ผักสดๆอีก อือ ข้าวปุ้นอีก อือหือนี่ มาพี่น้องมา จัดไป แม่น้องแพรจัดใส่ถ้วยใส่จานเลย ลูกค้ากำลังรออยู่ ใจร้อนใจร้อน
ใครไป
อืม
ทำแบบ
นี่พี่น้อง อือหือ มีซุปเปอร์ไก่อีก หัวปลาน้ำอีก เอาจัดไป หอมหอมแซ่บๆพี่น้อง เบิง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 นำกัน
เออของเฮาใช้แต่ปักเซมันกระหล่ำเด้
สวยดีไหนได้ยัง
อืม แซ่บแซ่บมาได้ไหมบิ๊กบูม
น้องแพรจะ น้องแพรจะเอาจากตีนเนาะน้องแพรนี่
อืม โอ้น้องแพรเห็ดซุปเปอร์ไก่อีก เอาจัดไป
เป็นอะไรเป็นอะไร
จัดไป
มันบ่แม่นกับปุ่นอะไร เพราะยังมันเอาหลายคนคือ
เอาเลย
มัน
จุ่มในพ่อแม่มาหน่อยมาก
เป็นยังไง
สุดยอดเลยปะลุงเอ้ย
เอาเดียวบอก เดียวบอก ชอบตีน กินจากสามถ้วยไปเลย
จัดเต็มที่เลย
เดียวนี่ก็อิ่ม
มาเด้อน้องเต่า นะไพ่
กินน้ำ จะไปใส่
อืม
อันนี้อ่ะ
เผ็ดใส่ไปอีกอืมลูกโดด คุยกับพี่แซ่บๆจัดไปเลย
ใครจะเอาตัวนี้มาเลย
ซุปเปอร์ตีน
ไปหาตัวใหญ่แม่น้ำ ไปไปหาใหญ่บ่
โอ้ให้น้องเต่าก็ได้โอ้ น้องเต่ามาเลย
มาเลยน้องเต่า
บิ๊กบูมก็มาเลยอร่อยอร่อย
จ่ายเงินมาพร้อมเด้อบิ๊กบูม
เออว่าอีกเออเรา
ขายได้ ขายได้
ไหวเท่าไรน้อ เป็นที่บาทนะ
เออถ้วยสิบบาทเออเขาจ้างเขาสิบบาทสามบาท
บิ๊กบูมถามว่าราคาถ้วยสิบบาทบ่วะแม่เจ้าได้คือบ่มาลูก
สิบบาทหาสิบบาทกินแล้วนะ
อืมเออแพ้จัดเลย
อ่ะน้องบิ๊กบูมตัวนี้
โอ
เอาเลย
้
อืมแม่น้องแพ้จัดไว้บักใหญ่เลย
ทำนี้เลย
พาไก่ไปได้ พาไก่ไปได้
เบิ่งนำกันพี่น้อง
ตอนนี้เอาพาไก่
นี่
เดี๋ยวตาบัด
ไก่แสง
สุดยอดเลย ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะผู้ใหญ่ใจดีทางอ่า
บิวมาแม่บิว
อ่า ฝั่งไทยเพิ่นไปอยู่ทางญี่ปุ่นพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อข้าวปุ้น เนื่องในโอกาสวันเกิดของเพิ่นเนาะ
ลวกผัก
ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีให้มีแต่โชคแต่ชัยเด้อคิดเงินคำ คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองเนาะ บอกเงินหมื่นให้ไปเกิดอยู่บ้านบอกเงินล้านเงินแสนให้ไปเกิดอยู่ทุ่งอยู่ไทยเจ้าเด้ออ่ะเด้อ ให้จะมีเงินเรือใช้ล้นทงล้นไถ่พุ่นเลยเนาะเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีให้มีแต่โชคแต่ชัย ให้มันมันเฮงๆสุขภาพแข็งแรงตลอดไปเด้อ สาธุ มื้อนี้ก็ ถือว่า ดีใจเลยพี่น้องเอ้ย ที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเมตตาให้บ่าวต่ายเลยครับพร้อมด้วยญาติพี่น้อง เบิดสุผู้สุคนได้กินอิ่ม โอ้เป็นได้น้องบิ๊กบูมแซ่บบ่
แม่
โอ้สุดยอด
การลูกโดดเลย
อืม อ่าบิ๊กบูมทวงอีกแล้ว
บิ๊กบูมป่ะ บิ๊กบูมประท้วงอีกว่าได้อันนั้นตอนเดียวนะ โอ
บิ๊กบูมอยู่ได้ตีนไก่ลาย
้
สอนก็ว่าเลย
อาย
อืมแก๊สให้แน่ถ้วยหนึ่งเขาก็สิกินกับหลานชายดิ
อืม
อืม
บิ๊กบูมอยากได้กระดอกกระเดียแท้
จัดไปจัดไป
อืมพูดไปเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ขาไก่แดงหน่อย เอิ้นว่าเด็กขาไก่
เนี่ยมันไก่บ่ต้องหยังมากมายพี่น้องเอ้ยเอาแบบสำพอดีพอดี เพราะว่า คือถั่วงอกเนาะปกติเราก็บ่ค่อยสิมักกินอยู่แล้วก็ พากันเอาแต่กะหล่ำปีแล้วก็อันนั้น แล้วบ่าวเราก็แบ่งไปให้ ให้น้องให้น้องบิ๊กบูมไปให้
อืมเต่าแตงไม่ได้ลองเต่า
ยังหอน
อืมมันยังหอ
ให้ให้มันเย็นเย็นก่อนบ่
แม่น
ให้มันเย็นแล้วก็มันแซ่บ
อืม
เพราะว่า มันลวกผักเบิดผักมันบ่แซ่บปะลุงเอ้ย
อืม เอาแล้วแต่ว่าพวกก็ยังหลายอยู่ดอกเนาะ
แม่น
เต็มหม้อใหญ่แต่ว่านี่เราแบ่งมาแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นพี่น้องเอ้ยน้ำมันก็ ส่วนผักส่วนหยังมันก็นี่ก็โอ้ย เหลือเฟือ เหลือเยอะ
นี่ของบ่ตายอันนี้
มา
แต่
เออ เจ้านี่ฮะ
อืม
จะได้ตีนไก่อีก
โอ้ยยังได้ซุปเปอร์ไก่อีกเอา
<laughs> มาเอามา
จัดให้เพิ่นอีกแน่
มามาเดี๋ยวให้
จัดให้เพิ่นอีกแน่จักอันหนึ่ง
ยังปะทูหวังอยู่
อืม
บิ๊กบูมอยากได้ตีนไก่วะ
ซุปเปอร์ไก่เอาจัดไป แซ่บๆจะได้ก็อย่าคัดใจลูกค้า
เอา พอใจบ่บัดนี้
จะได้ก็บ่ให้คัดใจลูกค้า
มาคือว่ะ
กินนี่แหละบ่คือบ่บิ๊กบูม
จัดไปจัดไป เอา อืม วันเกิดป้าลุงได้ป้าลุงมาให้กินนี่เห็นได้ไร กินแล้วก็เห็นได้ไร
ใจ
ได้เด้อป้าลุง
จะได้ไปรู้
อืม อืมจัดไปก่อนพี่น้องเอ้ย ในนี่ต้องย่อถ้วยเลย อืม แซ่บ อืม จัดไปพี่น้องทำยังไง อืม ไป สุดยอดอีหลีนี่
แซ่บบ่บิ๊กบูม
เดี๋ยวน้องแพร
แซ่บเลย
โอ้หลานแพรกะ อืม
เป็นน้องอีแพ้เด็ก
อืม
เฮ็ดได้
อืม
ตกลูกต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 ก
แซ่บบ่บิ๊กบูม
เดี๋ยวเราไปหลวมด้วย
ยอดบ่
แซ่บจนส่งขาดเลย
เออมันมันเย็นเลยแอบเลยเออก็คุณมันเย็นเลยก็คุณ มันยังโห
อืม ยอด อืมน้องเต่าจัดให้แม่ก็พอ
เรียกหวยเลยปะลุงเลย
แซ่บคักอะลีพี่น้องพอน้องบิวเพิ่นก็ยังบ่ได้ขึ้นมา อืม
อันนี้มันมาเลยมาแล้ว
พอน้องบิวขึ้นมาล่ะ
ตักให้แน่แม่ง
สบายดีพี่น้อง มากินกับพุ่นกันพี่น้อง
มา
โอ้ร้านบัวแก้วกินแค่บ้านร้านบัวแก้ว
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยผู้ใดเนาะเพิ่นไปทำงานอยู่ญี่ปุ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดเพิ่นเพิ่นก็เลยเลี้ยงข้าวปุ้นทำบุญเลี้ยงข้าวปุ้น บ่าวต่ายแล้วก็ครอบครัวพร้อมญาติพี่น้องพี่น้อง ให้ได้กินอิ่มก็ขอให้มันๆเฮงๆรวยๆเด้อ
ปะลุงเอ้ย จะแซ่บบ่
อืม
พอลองบิวเต็มถ้วยบ่
หวยจุกๆเลยนี่
อืมจัดไปเลย อยู่เย็นเป็นสุขเนาะสุขภาพแข็งแรงขอให้ ร่ำรวยร่ำรวย ขอให้เจริญเจริญ เฮ็ดหยังทำหยังกับแบบ ให้ประสบแต่ผลสำเร็จ
เอาดีนะอีบุญ
พอน้องบิวก็จัดอีก เหลือแต่น้องบิว น้องบิวยังเห็ดอยู่เห็ดกินบ่ทันได้มาพี่น้องกินน้ำหลัง อืมเป็นจังได
เอาแซ่บผักพี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
เอา เอาอีกถ้วยหนึ่งก่อน
พ่อแม่เบิดช้องอีก นี่จัดเต็มที่พี่น้อง
อีก
เต็มคาราเบลบอก
อืม
เอา หลายเด้อเอา ใส่
น้องแพ้เอาอีกบ่ อืม
ไป
ของหมักท่าแม่ได้พี่น้องเอ้ย แม่จัดเต็มที่ ว้าวเต้าอิ่มขากะหรี่พี่น้อง อืม เหลือแต่น้องบิวถ่ากินให้มันเย็นซะก่อนเพิ่นว่า เอาละสำหรับคลิปนี้เราก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้า ขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ อ่าเมตตาเลี้ยงข้าวปุ้นบ่าวต่ายเลยพ่อญาติพี่น้องก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงมันๆเฮงๆรวยๆเด้อ สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนที่คอยติดตามสนับสนุน ให้กำลังใจบ่าวต่ายมาตลอด สิได้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง
ดีพี่น้อง